ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Silver Bullet นะครับ ก็มาอยู่ในเกม Inazuma นะครับ ก็พรุ่งนี้ผมก็จะลงคลิปสอนการโหลดนะครับผมก็ติดตามกันได้เลยนะ รอรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่ได้ไม่ได้เล่นมานานครับ ก็ก่อนอื่นไปเลือกคู่ต่อสู้กันก่อนกว่านะครับ คู่ต่อสู้ก็ไม่ต้องเก่งอะไรมากมายหรอกเนาะ เพราะเดี๋ยวว่ากูจะแพ้เอานะครับ ก็เลือกเป็น Little กิงกันละกันนะ 3 ดาวไปเลยครับ เอาล่ะนี่คือทีมที่เราจะเล่นกันวันนี้นะครับ เป็นทีมตัวสำรองครับ ตายก็ยอมยังไงก็ต้องชนะมาให้ได้นั่นเองนะครับ เป็นการที่เขิมเหมือนตัวสำรองนะครับ ตัวสำรองก็ดูจากสภาพนี่ก็น่าจะรู้นะครับ ว่าตัวสำรองยังไงนะครับ ก็ชาโดก็เหมือนเป็นตัวสำรองไลมงอะไรก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันก็เข้าชมรมฟุตบอลไลมงไปแล้ว ก็ไม่เคยจะได้ลงสักแมตช์หนึ่ง นี่ก็เป็นตัวสำรองของ นีโอเจแปนครับ แล้วก็ ฮันดะครับ ตัวสำรองทีมไลมงครับ ตั้งแต่คิโดเข้ามาเขาก็ไม่ได้ลงอีกเลยนะครับ นี่ก็ตัวสำรองของ Neo Japan เช่นเดียวกันครับคงเละคุงครับ แทบจะไม่ได้ลงเลยก็ได้ว่าอะไรก็ว่าได้นะครับผมก็ ในศึก FFI ครับเขาก็เป็นตัวสำรอง ลงบ้างก็ถือว่าเป็นตัวสำรองนะครับ เพราะว่า FFI Inazuma Japan นั้นมีมิซึนามิตรงนี้คาเบยาม่าโทบิทากะ แล้วก็อิชิกาตะใช่ไหมล่ะ หรือไม่ก็ฟูบุคิอะไรอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องบอกครับสำรองมหากาฬเลยครับผมสำรองจริงๆครับ นี่ก็สำรองสุดๆ ตั้งแต่อิจิโนเซะเข้ามาไลมงนะครับ แทบจะไม่ได้ลงเลยครับผม นี่ก็โอ้สำรองตลอดกาล และที่สำคัญครับผู้รักษาประตูตกอับสุดติ่งครับ กระดิ่งแมวเลยครับ ผู้รักษาประตูตกอับแห่งปีแห่งชาติครับแต่จิบุไคคุงครับ ติดทีมชาติญี่ปุ่นได้ยังไงครับ ลงแค่2แมตช์ หรือ3แมตช์ ลงแค่ตอน ลงแทนเอนโดตอนแข่งกับเกาหลีครับผมแล้วก็ แข่งกับอาร์เจนตินาใช่ไหม แล้วก็แข่งกับทีม Dark Angel อะทีม Dark โอเค มันก็แค่ลงแค่นั้นอะนอกนั้นมันก็ไม่ได้ลงเลยครับ ก็สำหรับผมก็พวกนี้ก็คือนักเตะตัวสำรองที่ผมได้เลือกมาฟูบุคิตัวนี้เป็นฟูบุคิตอนที่ยังไม่ได้รวมร่างสื่อเคียอะไรกายร่างอะไรนะครับ เป็นฟูบุคิที่แบบอ่อนแอนะ เพราะว่า ช่วงหลังๆของศึกเอเลียโรงเรียนเอเลียนนะครับเขาก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวสำรองทั้งปีทั้งชาติครับ ไม่รู้ว่ามึงเล่นบอลหรือมึงทำอะไรนะครับ เมงาเนะคุงครับ คุณเมงาเนะครับแทบจะไม่ได้ลงเลยก็ว่าได้ครับ อยากลงหรือยังไงไม่อยากหรือยังไงก็ไม่รู้แม่งครับ ก็ตัวสำรองก็มีแค่นี้ครับ ส่วน4ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับ โอเคเริ่มเกม หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ฝีมืออาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นหน้าที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราประเดิมด้วย Shadow ดีกว่า Shadow ครับ Shadow ประเดิมด้วยสลาตันดำเลยครับ สลาตัน Dark Tornado ครับ เหมือนจะเท่นะ มันก็เหมือนจะเท่จริงๆแหละ แต่มันน่าจะพัฒนาท่าของมันเองให้เหมือนโกอันจิก็ได้นะ ไหนๆมันก็ลอกเลียนแบบอาคิสลาตันไปแล้วอ่ะ น่าจะทำเป็นวายุระเบิดเพลิงแบบ dark อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเท่อยู่นะ โอเค บอมอยู่ที่ใครวะ ตัวสำรองนีโอครับ Meteor Shower <laughs> ง่ายๆฝนดาวตก มาแล้วครับฟูบุคิคุงครับ ตัวสำรอง ฮิวจอ Eternal Blizzard ชอบมากครับ ลูกนี้ครับ ยิงไม่เคยเข้าครับ แต่ว่ายังไงมันก็เป็นหนึ่งในดวงใจของผมครับท่านี้ ไม่เข้า เป็นอย่างนี้ทุกที ไม่เป็นไร ฮงงูเละ กงล้อวายุ เปียกอะ นี่พลังเปียกครับ ท่าน ไอ้เปียกนี่มาได้ไง เจอนี่หน่อย สไลด์สังหาร โอเค ดีมาก เจ๋งเจ๋ง เวนเอ้ย เจอ Flame Dance ครับ Flame Dance บ้าเอ้ย ระบำเพลิง เฮ้ย อะไรอะ Dragon Catch มา ไม่กลัวท่านี้มังกรขย้ำห่วยแตกที่สุดในโลก อาจิบุคายใช้ท่า2นี่ก่ะ ยังไงก็ไม่มั่นใจครับ บอร์ดมันค่อนข้างที่จะโกงเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หันบ้านสยบฟ้า โอเคดีมาก แสดงพลังของตัวสำรองให้มันดูไปสิ ตัวสำรองก็มีดีเหมือนกัน เอาล่ะส่งให้ชาโดมาเอาบอลทำไมเนี่ย โอเคไม่เป็นไร โอ้ยโล่งโล่ง โอเค สลาตันดำคูณ2โอ้ยโลโคโค่สลาตันดำคูณ2โลโคโค่บอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้หัตถ์แห่งจิตวิญญาณว่ะ แม่งดูถูกกันเกินไปหรือ ไอ้ Meteor Shower ดี ฝนดาวตก นะสลาตันดำไปแล้ว ตัวสำรองนีโอครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นอัคคีสลัดเค้กมันเป็นสลาตันเหมือนกันครับเป็นสลาตันผันแปร ผันแปรก็คือเป็นตรงข้ามกับคำว่าอัคคีสลาตันซึ่งเป็นเปลวเพลิง น่าจะเป็นสลาตันน้ำนะครับ รับได้โลโคโค่ไม่ต้องใช้ท่าใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ปูคีน่าจะพอทำอะไรให้เราได้นะ ดูที่ผมใส่บูฟเลเจนด์มาไหม โอเค บูฟเลเจนด์ ยั่ว หออย่างนั้นเลยอ่ะ โอมาแล้วครับในสุดก็มาจนได้ครับภายในจีวิญญาณ รับได้ โอ้ถ้าบูฟเลเจนด์โดนรับได้อย่างนี้ครับก็ไม่มีทางที่จะชนะแล้วล่ะ เพราะว่าไม่ได้มีท่าไม้ตายอะไรที่จะทำลายได้เลยตอนนี้ขนาดบูฟเลเจนด์ยังทำลายไม่ได้อ่ะ โอเคโอเคดีมาก งั้นก็ต้องยิงไปเรื่อยๆครับเป็นเทคนิค แท็กติกของเรานะครับ เฮ้ย ฟู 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 ดี โอ้ย ฆ่าไม่หมดจะทีมใช้ต่อเนื่องกันไปแล้ว ท่านทำได้ดีมากโลโคโค่ แต่ยังดีครับถ้าเรายังไม่หมดเลยสักสิ่งครับ ของผู้รักษาประตูเราครับเรายังได้เปรียบ ตอนมันโจมตี เอาล่ะ มึงเปิดกูก็เปิดครับ แฟร์ครับลูกผู้ชายครับ อุ้ยชอ โอเค ลูกเตะสะท้อนมายาครับอันนี้เราต้องยิงลูกเตะสะท้อนมายาใช่ไหมดี แม่งเทพๆจาก <laughs> โรงเรียนเซลล์สืบแม่งไปเป็นตัวสำรองกันหมดเลยวะ โอเคลูกเตะสะท้อนมายาอุ้ยกระเด็นสิอย่างนี้ เอ้ย บะเจ้า โอ้โห ไม่ใช้ท่าหนึ่งรับท่าสองครับอะไรมันจะขนาดนั้น มึงโกงกันเกินไปแล้วนะถึงมึงจะเป็นบอทนะมึงก็ไม่มีสิทธิ์โกงผู้เล่นนะเว้ย เป็นแค่บอทมึงไม่มีความคิด ไอ้โง่ไอ้งี่เง่า เฮ้ยมึงส่งบอลกันอย่างนี้มึงเล่นนั่นเองเลยไหม โอ้ย เจออะไรอะ Dead Bomber ค่าอะไรของมันวะ โอ้มึงส่งบอลกันอย่างนี้มึงเล่นกันเองเลย มึงเล่นกันไปเลย เอาวะ ลงเจอนี่หน่อย เอาละอุ้ยเจ้าอุ้ยเชี่ย บ้าเอ้ย โอ้ยอยากคิดสารตันครึ่งสนามมันเป็นไรเรามีโคงูเล็กคง เอ้ยชอทันยังไงสภาพนี้ก็ทัน ยังไงล่ะกงล้อวายุ ต้องเจอนี่ครับสอนเทวะ นั่นแหละอุโช จุจุโจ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 สอนเทวะ ท่านโลโคโค่ครับท่านมันช่างพระเจ้าหรือเกิน จะมาแทนคุณเอนโดหรือไงวะ เดี๋ยวเราไม่ยอม อย่างนั้นก็ต้องยิงครับได้ท่าอะไรต้องรีบยิงครับตอนนี้ เพื่อชัยชนะอย่างสวยงาม อุ้ยเฮ้ยมึงใช้ต่อเนื่องเกินไปแล้วนะ โอ้โหกี่ครั้งแล้วครับ6 ครั้งได้แล้วครับต่อเนื่องสุดเอาละพลังมันหมดพอดี สวรรค์เข้าข้างคนดีไอ้เหี้ยส่งบอลอะไรกันเนี่ย โอเค โอ้ยลูกเตะสะท้อนมายาท่าน เอ้ยบอลมา เดมอนคัท ฮ่าฮ่านี่แหละพลังของความมืดมิด ไอ้ห่านี่ก็เวลาหมด มาครับที่ครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกแม่งเสมอ 0-0 ไม่มีอะไรเลยครับรูปเกมในตอนนี้ มันงี่เง่ามากครับ โลโคโค่มันโกงครับโอ้โหแม่งขนาดยิงกันชิบหายอย่างนั้นยังจะรับได้ตลอดถ้ามึงมีเอาไว้ใช้ตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยหรือไง นี่ ผมว่าแม่งก็ไม่เข้านะเพราะว่า ขนาดลูกเตะซ้อนมายางยิงไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยมันใช้ท่าหนึ่งรับท่าสอง ยอดเยี่ยมเกินไปแล้ว โอ้โห โอ้เจอเฟรมแดนไอ้เปียก เปียกนี่อะไรเนี่ย โถ่เอ้ย ไอ้เปียกไอ้ห่าเปียกเดี๋ยวไอ้เปียกเฮ้ยโอ้ คงงูเละคงงูเละ ไม่เป็นไรอย่าให้มันไปถึงมือจริงๆผู้ขายคุงครับ อะไรวะโคงูเละไอ้เหี้ย มาไหนๆก็ใช้ท่าสามเลยกัน เมา The hand ในทำให้ผิดหวังที่ผู้ขายคุง เอาละครับที่เรายิงลูกยิงไอ้นั้นไปนะครับรู้สึกว่า พลังมันจะหมดนะครับโลโคโค่ถ้าตอนนี้พลังมันเต็มพอดีมันจะเป็นอะไรที่โกงมาก วูฟเลเจน โอ้ย กระเด็นไปเถอะเตี้ยมงกลับไม่ได้หรอกโอ้มึงก็ยังมีท่าหนึ่งออกมาใช้เนาะ เฮ้ยไม่น่าจะรับวูฟเลเจนนะครับ yes ดีต้องอย่างนี้สิวะมึงโกงกูมาเยอะแล้ว ดีมาก นี่ไงมึงโกงกูนักใช่ไหมตอนนี้อยู่ในช่วงบ่นเล่นนะครับ อารมณ์กำลังร้อนแรงนะครับตอนนี้กำลังรั่วขนาดวิ่งเร็วนะครับมันยังวิ่งตามแบบธรรมดาทันเลยครับโอ้โหเกม โอเคโอ้ยท่านพระ Shadow Cut ดี เจ๋งมาก เอาละส่งบอลให้ อันนี้สอนเทวะใช่ไหมสอนเทวะหลุดลูกเตะสะท้อนมายายังไงก็ได้ลูกที่สองแล้วครับ ลูกเตะสะท้อนมายา ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ กระเด็นเถอะมึงโอ้โหอะไรเนี่ยอุตส่าห์ได้ลูกที่สองอย่างภาคภูมิใจไอ้ห่ารับได้ครับท่าน เป็นอะไรที่โคตระจะโกงเอ้ย อะไรมันจะยิงจากตำแหน่งนี้ได้ไงฮะดูถูกชิบหายเลย ดู ยิงสักครึ่งสนาม คงงูเละคงไปเดินทำหาอะไรตรงนั้น อย่างนี้ต้องพึ่งจากจิบุไคครับหัดมานพยฟ้า ดี มาจีนเดอร์แฮนนะ ดีครับทำได้ดีทำได้ดี ไอ้เวนเอ้ยเอ้ย มาฟูบุคิครับ ความหวังเดียวของโอ้ความหวังของทีมกู โดนเงาแย่ง มาเตะกลับด้วยสลาตันผ่านแปร มา อะไร double side เหรอ ไม่กลัว ไม่กลัว <laughs> เป็นไงทรงผมก็เท่แล้วอ่ะทรงผมกับแว่นตาก็ล้ำแล้วครับไอ้ห่าก็ไม่ก็ คงเล็กคงกูลืมกดใช้มึง ไม่ต้องห่วงครับผ่านมาสยบฟ้าก็รับได้ครับในสถานการณ์อย่างนี้ ชิลมาก เอาละมึงเปิดโหมดมึงปนโมโหมึงสไลด์กูเลย กูสไลด์เหรอ ล้ำหน้าโอเคล้ำหน้าหรือฟาวก็ไม่รู้ไอ้ห่าพลังหมดทั้งคู่อะไร เจอนี่ไปก่อนละกัน Meteor Shower <laughs> ควาย <laughs> ความชั่วร้ายเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ เราจะต้องยุย วูฟเลเจน ย่อ มีสิทธิ์ไหมครับที่ลูกนี้จะยิงไม่มีสิทธิ์แล้วครับ น่าจะโดนหัตถ์เทวะเอ็กได้อยู่แต่ดวลท่านี้คงจะไม่ไหว คุณรวยเอ้ย เอาวะ โอ้ นี่ก็โง่จังเลยยิงสักไกลเลย จงล้ออายุ ดีสมก็เป็นคงเล็กคุงครับ ต่อไปเราจะยิงสอนเทวะครับ ดีจริงๆนี่ขนาดวิ่งเร็วนะครับมันวิ่งธรรมดาวิ่งตามทานแถบสไลด์โดนด้วย นี่แน่กูเอาคืนเลยเป็นไงเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สอนเทวะไม่เอาดีกว่า ฝ่าเท้าวายุ แม่วิ่งเป็นลมเลยครับ อะไรอะไร นี่ นี่อ่ะหมุนเวียน หมุนเวียนไปแล้วหมุนเวียน เดี๋ยวส่งให้ฟูบุคิครับฟูบุคิพลาดอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูถูกฟูบุคินะเว้ย ฟูบเลเจนไม่ใช้แล้วเว้ยเปลืองพลังต้องใช้นี่ Eternal Wizard มาดวลกับหัตถเทวะเอกครับลูกนี้ เอ้ยโยเข้าไปเข้าไปมันก็ไม่เข้าครับเรายังมีสลาตันดำอยู่ครับคูณ2อยู่ข้างบน เอาบอลมาก่อนสไลด์สังหาร ดี ดีมากเดี๋ยวเดี๋ยว ฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้ว สลาตันดำคูณ2เข้าปะวะมาเจอกับโลโคโค่ใช้หัตถเทวะ เข้าไปดิ เย้ yes วู้ดีมาก เจ๋งครับใช้ได้เลย อีก2 นาทีเวลาใกล้หมดแล้วครับ ชัยชนะมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วห้ามพลาดเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าพลาดแม้แต่ก้าวเดียวโดนไป2ลูก2เม็ดแล้วก็จบเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคดีมากทำให้ดีมากฟู อะไรจะอะไรอะไรเจอนี่ฝ่าเท้าวายุ <laughs> กระเด็นไปซ้ายห่ำเอ้ย บักห่ำน้อย นี่ลูกเตะฮอนด้าครับ ลูกเตะนี้แม่งอย่างเท่ครับแต่แม่งเบาสุดติ่งครับ โอ้ยอย่างนี้ก็จ่อหัตเทวะไม่ได้หรอก เวลาครับเรายิงเพื่อความสะใจเท่านั้นเองนะครับ และอย่าไปเคร่งเครียดครับการเล่นเกมครับต้องเล่นให้สนุกโอเค นะครับเวลาก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับกับการใช้ทีมสำรองนะครับแล้วก็ชนะมาได้ครับ2-0ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มีคำหยาบเยอะนะครับต้องขอประทาน อภัยด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอยากให้ผมในทีมอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ